ค่ะคุณผู้ชมคะโรคเบาหวานนะคะซึ่งถือว่าเป็นโรคที่ยอดฮิตอันดับต้นๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาทราบสาเหตุของโรคเบาหวานกันก่อนเลยนะคะตอนนี้ปลายอยู่กับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation บิม นะคะซึ่งท่านเป็นประธานบริหารบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชนหรือว่า แอปโก้ นะคะท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้าปลา
ค่ะสอบถามอาจารย์ถึงสาเหตุของโรคเบาหวานค่ะอาจารย์ว่าเกิดจากอะไรคะกรรมพันธุ์หรือว่าวิธีการรับประทานอาหารการดำเนินชีวิตคะอาจารย์
ครับ ผมว่าหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะคำว่าเบาหวานมันหมายถึงอะไรเบา
ค่ะ ถึงเรียกว่าเบาหวานใช่ไหมคะ
เออ เบาก็คือปัสสาวะนั่นแหละนะฮะ
อ๋อค่ะ
ก็เบาแล้วก็ออกมาหวานอ่าพอหวานเนี่ยเราจะเห็นนะมดมันไปตอมนะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้เบาหวานแล้วเบาหวานมันเกิดขึ้นจากอะไรสาเหตุที่หวานผิดปกตินั้นก็เพราะว่าบริโภคอาหารของเรา
ค่ะ
มีอาหารหวานมากเกินไปหรือขณะเดียวกันก็การเผาผลาญอาหารหวานเนี่ยมันไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรในเลือดของเราเนี่ยมันจะควรจะมีระดับน้ำตาลปกติทุกคน
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่มีเป็นเพราะว่ามีระดับอินซูลินที่มันแตกต่างกันไป อินซูลินก็คือฮอร์โมนซึ่งอยู่ในเลือด แล้วก็จะมีหน้าที่พาเอาน้ำตาลโมเลกุลน้ำตาลในเลือดเนี่ยป้อนเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเซลล์ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ
ค่ะ
แต่ในกรณีที่บางคน มีอินซูลินน้อยนะมีน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำตาลก็จะอยู่เหลืออยู่ในเลือดเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะมีอาการเบาหวานนะครับอีกกรณีหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะมีอินซูลินอยู่มาก แล้วก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าอินซูลินเนี่ยไม่สามารถพาน้ำตาลซึ่งอยู่ในเลือดไปเลี้ยงตามเซลล์ส่วนต่างๆของร่างกายได้กรณีนี้ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการดื้อต่ออินซูลินเกิดขึ้นในร่างกายแม้ว่าจะมีมากเท่าไหร่ก็ตามอินซูลินมันไม่ได้ทำหน้าที่นั้น น้ำตาลก็จะอยู่ในเลือดแล้วก็เกิดอาการเบาหวาน นี่สาเหตุมันมาจากอะไรอินซูลินเนี่ย จะหลั่งออกมาจากตับอ่อนจาก beta cell ที่อยู่ที่ตับอ่อนนะครับซึ่งเป็นอวัยวะที่จะหลั่งอินซูลินแล้วก็เข้าไปในเลือดนะครับแต่กรณีคนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
ร่างกายของเรา มีอาการแพ้ภูมิตัวเอง แพ้ภูมิตัวเองอย่างไรแพ้ภูมิตัวเองเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการหลั่งสารต้านทานโรคสารแพ้ภูมิ สร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไป
ค่ะ
อย่างกรณีนี้ก็คือสร้างสาร ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเตอร์ แล้วก็ อินเตอร์เฟอรอนแกมมา สารสองตัวเนี่ยเป็นสารซึ่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราแต่ในกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานมันมากเกินไปมันก็เริ่มเริ่มเป็นปัญหากับเราละ
ค่ะ
เป็นปัญหาอย่างไรสิ่งแรกที่ที่มากที่สุดก็คือมันเริ่มไปทำลายตับอ่อน บริเวณที่มี beta cell ที่หลั่งอินซูลิน เมื่อตับอ่อนถูกทำลายถูกโจมตี การหลั่งอินซูลินมันก็น้อยลง เพราะฉะนั้นร่างกายของเราก็มีอินซูลินน้อยลง แน่นอนในที่สุดเลือดของเราก็จะมีน้ำตาลมากขึ้นนะเราก็เป็นเบาหวาน
น้ำตาลมากค่ะ
เบาหวานประเภทนี้เนี่ยเป็นเบาหวานประเภทที่หนึ่ง คือเกิดขึ้นจาก ภูมิคุ้มกันในร่างกายมีมากเกินไปและส่วนใหญ่มักจะเป็นกรรมพันธุ์นะฮะก็คือการทำหน้าที่ของอินซูลินน้อยจากการที่มีตับอ่อนถูกทำลายหรือทำงานมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันอีกกรณีหนึ่งถึงแม้ว่าตับอ่อนไม่ถูกทำลาย มันยังหลั่งของมันเป็นปกติ หรืออาจจะหลั่งมากซะด้วยซ้ำแต่ก็ยังเป็นเบาหวาน ก็เนื่องจากว่ามันมีการดื้อต่ออินซูลินนะ สารสองตัวที่เราพูดถึง ที เอ็น เอฟ อัลฟาแล้วก็อินเตอร์เฟอรอนแกมมาสองตัวเนี้ยที่ทำลายตับอ่อนเนี่ยบังเอิญมันไปทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินด้วย ไม่สามารถพาน้ำตาลโมเลกุลน้ำตาลไปป้อนเซลล์ต่างๆในร่างกายได้ เมื่ออินซูลินถึงแม้มีมากมีน้อยก็แล้วแต่เนี่ยมันทำงานไม่ได้ น้ำตาลก็เหลืออยู่ในเลือดเยอะ เราก็เป็นเบาหวาน เบาหวานประเภทนี้เกิดขึ้นจากการดื้อต่ออินซูลิน นี่คือเบาหวานประเภทที่สองนะครับ การดื้อต่ออินซูลิน เพราะฉะนั้นสารสองตัว
อืม
ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเตอร์เฟอรอนแกมมาคือต้นเหตุสำคัญที่มีผลเสียต่อการหลั่ง อินซูลินนะครับ แล้วก็การทำงานของอินซูลินด้วย
ค่ะ
ในเม็ดเลือดขาวของคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีสารอีกตัวหนึ่งที่เรียก interleukin สิบเจ็ด มากเกินไป
ค่ะ
ไอสารส่วนนี้ นักภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่าถ้ามันมีมากเกินไปจะทำให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองรุนแรงขึ้น เบาหวานเป็นอาการหนึ่งของการแพ้ภูมิตัวเอง เมื่อมันมีเยอะ
ค่ะ
เราก็มีอาการแพ้ภูมิตัวเองเกิดขึ้น เบาหวานก็มากขึ้น แล้วเมื่อเรารู้เช่นนี้เราจะต้องทำอย่างไรล่ะ สารสองตัวแรก ที่จะโจมตีตับอ่อนและทำให้ดื้อต่ออินซูลิน เราต้องลดมันลงมา